วันนี้เอาเบื้องหลังการถ่ายเก็บบรรยากาศงานบุญกฐินนะครับอยู่ที่บ้านนาแองมาฝากกันครับทุกคน ตอนนี้กำลังเก็บภาพนางรำนะครับ เตรียมตัวเพื่อที่จะเริ่มรำนำขบวนออกไปที่วัดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มรำกันแล้วล่ะครับผมก็เรียกว่าชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันมากเลยนะครับ แต่ละคนแต่ละหน้าที่แล้วก็นางรำด้วยนะครับ นี่ก็รำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงวัดแล้ว ตรงไหนผมปีนได้ผมก็ปีนไปเก็บภาพแบบนี้ครับทุกคน อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาถ่ายทำตรงนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนสมัยเด็กครับก็เคยอยู่แถวนี้ครับ เคยบวชเรียนอยู่ที่วัดนี้นะครับ แล้วก็เติบโตใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ที่ชุมชนแบบนี้แหละครับ ทุกคนครับ พอถึงเวลาครับเราสามารถช่วยอะไรได้ก็มาช่วยตั้งใจมาถ่ายทำเพื่อถวายหลวงพ่อใหญ่นะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือส่วนผมก็ด้านประชาสัมพันธ์แล้วกันครับ บรรยากาศของที่นี่สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นประมาณนี้แหละครับ มีโรงทานให้นะครับ มีคนมาเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็เป็นโรงทานเป็นซุ้มของยายเหลี่ยมนะครับนะผมเองโอ้ยน่ายากแท้ยายนี่ จากนั้นก็หาที่ปีนป่ายต่อนะครับ โดนมีแต่ไม่ใช้ครับเพราะอยู่ใกล้สถานที่ราชการกลัวผิดกฎหมาย ปีนเอาแล้วกันครับง่ายดีแห่เสร็จนะครับก็เข้าไปข้างในครับก็เก็บภาพบรรยากาศข้างในนะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็คนหลั่งไหลเข้ามานะครับ แต่ละคนก็จะมีต้นเงินของตัวเองเข้ามานะครับ อันนี้ป้าผมเองครับก็ไปเป็นนางรำกับเขาด้วยถ่ายเสร็จก็ได้ต่อยอดกฐินนิดหน่อยตามกำลังของตัวเองครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ตะวันนะครับ ที่เมตตาให้โอกาสไปช่วยงานนะครับ และนี่คือตัวเลขยอดกฐินนะครับ บอกเฉยๆครับ บอกเฉยๆอย่าไปตีเป็นเลขเป็นหวยเด้อ บรรยากาศเบื้องหลังก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวรอตัดต่อเสร็จจะเป็นยังไงฝากติดตามชมด้วยนะครับ พอเสร็จงานนะครับก็รีบกลับบ้านเลยครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยมากเลย และขณะที่กลับถึงบ้านนะครับ ก็รู้สึกว่ามีอะไรมาวุ่นวายอยู่ที่ขาครับ มีหยังปลาเพชรหยัง
หืมมันเป็นหยังเดี๋ยวมึงเลยซื้อไปใส่มาซื้อออกไปได้เศร้าแท้
ไปถ่ายงานบุญกฐินมาเอาบุญมาฝาก
เรากินนี่หยังติดขามานำเนี่ยฮะ
กินบุญบ่ฮะ
บ่บ่บ่กินบุญว่าเป็นกินจังซี่ดอกเพียแมนเมิดล่ามมาเพียโอ้กินเฮี้ยงพร้อมได้นี่
กินแนวได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเฮ็ดหยังแหม
ไปทายอยู่วัดวัดดิ
แม่นแล้ว
อยู่วัดมีเมียบ่
โว้ยมีหลายโพดดอกเต็มอยู่
นั่นตัว
ถามให้หยัง
แมนคักคักจังไดกะแมนคักคัก
แม่นหยังล่ะแม่นหยังก็ว่ามาติ
นี่ล่ะกินขี้แมว สงสัยจะไปนั่งทับขี้แมวมาแต่แท้
เว้าไปเด้อโอ้ย ไปสิไปนั่งทับขี่แมวศาลาเพิ่นสะอาดคือหยังนี่
บ่เสียก็ตามใจไปแล้วเหม็นขี้